โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมKORNSUSนะ แล้วในตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ไอ ดี Level Legend ห้าสิบสาม ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์หรือว่า ไอ ดี โคนี่โซดาตัวร้ายของKORNSUSแล้วในวันนี้ผมเนี่ยนะจะมาทำการเล่นอีเวนต์เทพของเกม LINE Rangers แล้วผมเนี่ยนะปั้นอยู่ในตอนนี้ทั้งหมด ห้า ไอ ดี ผมจะทำการเอามันมาทุบให้หมดเลยในคลิปนี้ โอ้โห ลูกแก้วลุงสองลูกเหรอ ผมบอกกับทางบ้านตามตรงเลยนะว่างานนี้มีลั่นแน่นอน เพราะการที่ผมได้ลูกแก้วสีลุงสองลูกเนี่ยมันหมายความว่าผมอ่ะได้รับกบเก้าดาวแน่ๆ แต่อยู่ที่ว่าผมจะได้รับกบเก้าดาวกี่ตัวแค่นั้นเอง ขอบคุณวงการเกม LINE Rangers ครับ ที่เห็นคุณค่าการฟาร์มตลอดหนึ่งเดือนของผม ถ้าผมได้รับ ห้าพัน Ruby กับกบเก้าดาวอีกสี่ตัวเนี่ยนะ มันคงเป็นฝันที่ไม่กล้าฝันนะ เพราะว่าตั้งแต่ผมเล่นเกม LINE Rangers มาใช่ไหม ผมทำการฟาร์มอย่างดูเดือดและก็ทำการเติมอย่างเข้มข้นน่ะ แล้วผมอ่ะไม่เคยได้รับรางวัลที่มากกว่าอันดับที่สามเลยคือผมไม่เคยได้ที่สองเว้ย กบเก้าดาวสองตัวกับหนึ่งพัน Ruby อ่ะ ผมอยากจะได้แบบนั้นบ้างนะ แต่ว่าผมเห็นสายฟรีได้กันตึม วันนี้ให้ก่อนได้เกิดบ้างเหอะวงการเกม LINE Rangers ผมจะทำการซอยลูกแก้วสีฟ้าไปก่อนนะ เพราะลูกแก้วสีฟ้าเนี่ยผมเห็นหลายคนซอยจนหมด ก่อนเปิดลูกแก้วสีลุงนะ เพราะว่าไอ้ลูกแก้วสีฟ้า ผมว่ามันแพ้การซอยมือว่ะ ผมต้องการตั๋วค่อนข้างเยอะมาอยู่ในการครอบครอง เพราะว่าผมรู้สึกว่าตั๋วเนี่ยมันเป็นสะพานที่สำคัญมากในการที่จะทำให้ผมเนี่ยนะ เข้าใกล้กล่องการันตีของ Ranger ตัวที่ผมอยากได้เว้ย โอเค ตอนเนี้ย ผมคงต้องลั่นแล้วว่ะ มา ถ้าในคลิปนี้นะ ผมลั่นรางวัลที่หนึ่งหลุดออกมาเมื่อไหร่นะ ผมจะทำการเติมทบให้อีกเท่าหนึ่งเลย วงการเกม LINE Rangers จะได้รู้จักKORNSUSได้ดีมากยิ่งขึ้น โอ้โหย โอเค รางวัลที่สามก็ถือว่ายังคงเป็นมิตรกันอยู่นะ เพราะว่าในซีซั่นที่แล้วในการทุบดวงดาวเนี่ยผมได้ดีที่สุดเพียงแค่รางวัลที่สี่เท่านั้น แม้กระทั่งกบเก้าดาวผมก็ไม่ได้ แต่ว่าในตอนเนี้ยคือวงการเกม LINE Rangers ถึงแม้ว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ค่อนข้างโบนะ แต่ว่าอีเวนต์แต่ละอีเวนต์เนี่ยมันเหมาะมากสำหรับการเก็บทรัพยากร โอ้โหผมจะไปช่องไหนดีอะเพื่อน มีแต่ของกำกำอะ คือถ้าเกิดใครที่เริ่มอีเวนต์นี้แล้วทอยได้ห้าเนี่ยนะ มันจะกลายเป็นการสลับกระดานเว้ย แล้วมันมีโอกาสที่คุณเนี่ยจะไปเจอกระดานที่มันมีกบเก้าดาวอะ ผมอยากได้แบบนั้นบ้างว่ะเพื่อน โอ้ถอยหลังห้าช่อง โอ้สามแสนทอง ผมว่านะ ถ้าได้หนึ่งตั๋วผมขอร้อยห้าสิบขนนกดีกว่าวะเพราะทีมผมเนี่ยกำลังต้องการขนนกมาเติมทีมค่อนข้างเยอะ ผมมีแผนว่าผมเนี่ยนะจะทำการดันเลเวลของผมเนี่ยให้กลายเป็นเลเวล Legend เก้าสิบเก้า แล้วก็เก็บศักยภาพมาเสริม ทีมให้ได้อีกประมาณสัก สองหมื่น เม็ดนะ เพราะว่าผมเนี่ยจะเอาไปเล่น Guild War ตึงๆ อู booster สาม สามชั่วโมงอย่างกำเลย โอเค โอ้โห ร้อยห้าสิบขนนกถือว่าพอคบกันได้อยู่อะเพื่อน โอ้ทองทองผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะ เพราะสามแสนทองเนี่ยมันลงด่านทีเดียวมันก็ได้ถึงแล้วอะเพื่อน โอ้โห ไอช่องจุดสตาร์ทนี่ผมว่าน่าจะก่ำที่สุดเลยนะ มันไม่ได้อะไรเลยอะ โอเค สามพันเพชรม่วง เดี๋ยวเราไปทุบกันที่ ไอ ดี ต่อไปดีกว่าว่ะ ก็สำหรับทางด้านอีเวนต์นี้เนี่ย ผมไม่อยากให้ทางบ้านพลาดเลยว่ะ เพราะของมันดีจัด แล้วก็มาต่อกันที่ ไอ ดี Level Super Master เก้าสิบหก ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์หรือว่า ไอ ดี Level น้อยที่แข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ของเกม LINE Rangers นะ คือในตอนนี้เนี่ยผมแก้เคล็ดด้วยการเอากับปะเลเวลหนึ่งเข้ามาใส่เว้ย เพื่อบอกให้วงการเกม LINE Rangers ได้รู้ว่าผมจะมาเอากบเก้าดาวสี่ตัวที่เหลืออยู่กับอีก ห้าพัน Ruby จาก Ruby แปดสิบแปด Ruby จะกลายเป็น ห้าพัน แค่คิดก็เฟี้ยวแล้วว่ะเพื่อน โอเคครับ พร้อมลั่น ขอลูกแก้วสีลุ้งสามลูกขึ้นไปนะ ผมไม่เคยได้เลยว่ะ ผมได้สูงสุดแค่สองลูกจริงๆว่ะ อู้ หยาบจัด โอเค โอเคที่แปลว่าไม่โอเคอ่ะเพื่อน ลูกแก้วลุงลูกเดียวเลยเหรอ อู้โบเกินว่ะ โอ้โห แสบจัดเพื่อน โอเค ผมว่าผมทุบทีเดียวให้มันรู้จักไปเลยดีกว่าว่ะ ไป สามร้อยหกสิบค้อน ลูกเดียวก็เสี่ยวได้ เปิด โอ้โหรางวัลที่แปด เจ็ดอัน เปิด ตั๋วที่ห้า สองอันเหรอ โอเค ไปต่อครับเพื่อน เปิด อุ้ย ผมได้ตั๋วมาเพิ่มประมาณ ยี่สิบสอง ใบนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าได้กบเก้าดาวเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีกว่าแน่นอน แต่ว่าส่วนมากลูกแก้วลูกเดียวเนี่ย อู้กบม่วงจริงด้วยว่ะเพื่อน อู้โดนว่ะ โอ้โหงานไวจัด วงการเกม Ranger เขาไม่สงสาร เลเวลน้อยที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเลยอะเพื่อน วงการเกม LINE Rangers นะเขาเล่นผมซะสังง่องเลยว่ะเพื่อน แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ ไอ ดี Level Master เก้าสิบห้า ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์หรือว่า ไอ ดี Collabo Ranger ล้วนๆ ของ KORNSUS นะ ผมบอกเลยว่าแผนนี้มีแก้แน่นอนนะ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยมันเอาผมไว้แสบจัด มา เข้าไปดูกันว่าเราจะได้ลูกแก้วลุงกี่ลูก เออสองลูกอย่างนี้ดิวะ มันต้องงี้คบกันได้อยู่เพื่อน อย่างน้อยเนี่ยนะ ผมก็ได้รับกบเก้าดาวแล้ว ยิ่งผมได้กบเก้าดาวเยอะเท่าไหร่เนี่ย มันทำให้ผมยิ่งประหยัดมากๆในการปั้น Ranger แต่ละ ไอ ดีของทีมผม แต่ก่อนที่ผมจะทำการทุบนะสำหรับใครที่สนใจบริการดีๆ ที่เกี่ยวกับเกม LINE Rangers ในตอนนี้ Facebook Fanpage KORNSUS ของผมที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเปิดให้บริการสำหรับใครที่สนใจเนี่ยนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันได้ที่ Facebook Fanpage KORNSUS ของผมละกัน ผมขอใช้สูตรเดิมเลยดีกว่า ซอยฟ้าแล้วก็กดลั่นทั้งหมดที่ลูกแก้วลุง โอเค ขอตั๋วได้ไหมอ่ะโอ้ย คือเขี้ยวคัมภีร์ของไอดีนี้เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะมากแล้วนะผมต้องการเพียงแค่ ตั๋วเท่านั้นในเดือนหน้าเนี่ยมันเป็นเดือนของ collabo Ranger ที่ผมจะต้องใช้ตั๋วกับใช้ Ruby ค่อนข้างเยอะในทุกไอดีของผม โอเค ขอตั๋ว โอ้โหรางวัลที่เจ็ด ผมว่ารอบนี้เราลองมาทุบลูกแก้วลุงด้วยมือกันดูไหมอ่ะเพื่อน เผื่อเกิด เปิด เออมันต้องงี้ดิวะ ฮู้ลูกแก้วลูกนี้ผมได้กลิ่นกบม่วงว่ะผมว่ามันเอาผมแน่ว่ะเพื่อนแต่อย่างน้อยเราได้รับกบเก้าดาวมาหนึ่งตัวแล้วผมถือว่าประทับใจอยู่นะ ไป โอ้โหตามคาดไอ้กอนโดนว่ะ โอเคก็สำหรับทางด้าน ไอ ดี นี้เนี่ยเราได้รับกบเก้าดาวมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะทำให้ผมเนี่ยยิ่งมี choice ในการเลือกปั้น Ranger ตัวใหม่มาแทน Ranger ตัวเก่าค่อนข้างเยอะผมอยากหาตัวมาแทนเมกูมินแล้วก็แทนชิเงโอะผมว่าสองตัวนี้มันช่วงนี้มันเล่นค่อนข้างช้าแล้ว meta มันเปลี่ยนไปนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ไอ ดี ต่อไปเลยดีกว่า แล้วในตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ไอ ดี สายฟรีตัวร้ายของ KORNSUS นะคือ ไอ ดี นี้เนี่ยมันเป็น ไอ ดี ที่ผมคาดหวังมากเว้ยเพราะว่าผมไม่สามารถเติมเพิ่มได้มันเป็น ไอ ดี ที่ถ้าพลาดแล้วคือพลาดเลยแล้วต้องรอซีซั่นหน้าและทุบดาวเนี่ยนะมันจะมาประมาณ สองสาม เดือนหนึ่งครั้งอะไอกรเลยคาดหวังจัดโอเคตอนนี้ผมมีกบเก้าดาวอยู่ประมาณสองตัวใช่แล้วครับเพื่อนผมมาเอาจากทุบดาวอีกสองตัวนี่แหละผมจะได้เลือกปั้น Ranger ตัวเทพขึ้นเป็นร่างเก้าดาว max ได้อีกหนึ่งตัวนะเดี๋ยวเราไปรอลุ้นเลยดีกว่าผมจะได้ลูกแก้วลุงกี่ลูก มา สามลูกมั่งดิ อุ้ยฟาร์มทั้งเดือนอย่างน้อยก็ได้รับกบเก้าดาวตัวหนึ่งแล้ววะ โอเค ผมว่านะผมจะทำการลองทุบลูกแก้วลุงก่อน ก่อนดูบ้างดิเผื่อเกิดแต่ส่วนมากสองลูกคือมันเหมือนมัน fix มันล็อกเอาไว้แล้วว่าเราได้รับกบเก้าดาวหนึ่งตัวกับกบม่วงหนึ่งตัวนะแต่ว่ารอบนี้ผมขอฝืนโชคชะตาได้เปล่าไป โอ้รางวัลที่สี่มาอย่างงี้มันก็ดุ้ยผมแล้วว่ะเพื่อน แต่อย่างน้อยก็ได้รับกบเก้าดาววะ เปิด เออดีโอเคผมทุบทั้งหมดเลยละกันแล้วตั๋วที่ได้เนี่ยผมว่าผมจะเอาไปลั่นตู้กับปะว่ะ แต่ว่ามันมีอีกหนึ่งอีเวนต์นะที่ทำให้ผมเนี่ยได้รับกบเก้าดาวในวันนี้อย่างอีเวนต์ลูกเต๋าผมเก็บลูกเต๋าไว้แปดรอบอะเพื่อที่จะมาทอยในวันนี้ไป ขอเปลี่ยนกระดานก่อน โอเคสเตทลักกี้ เฮ้ยสวยดิ โอ้โห จบกัน ของโคตรดีอ่ะแต่ว่า ผมไม่เจอกบเก้าดาวอ่ะ กูเสียดายว่ะโอเค สอง โอ้โห ไออยากได้กบเก้าดาวอีกตัวจังเลยอะวงการเกม Ranger สนับสนุนผมหน่อย เปิด หก โอ้โหผมได้แต่กบหน้าเขียวอะเพื่อน หกโอเคเส้นชัยอู้ไม่น่าถึงเส้นชัยเลยอะกลับมากระดานกำ โอเค หก โอ้โห ตึงมืออะขออีกทีสเตทลักกี้ เดินหน้าสามช่องโอ้โหไปเอาบูเตอร์ตัวกำ อดว่ะกบเก้าดาวผมที่ผมใฝ่ฝันเอาไว้ ทอยคิง สี่ โอ้โหเสียดายอ่ะเพื่อน จบเลยว่ะ โอเคไม่เป็นไรเราได้ตั๋วมาเพิ่มนะตอนนี้ผมขาดกบเก้าดาวอีกตัวเดียวอ่ะกะว่าถ้าเกิดเปิดได้กับป่านะผมปั้นแน่โอเคแต่ผมว่าเราคงต้องไปว่ะสำหรับทางด้าน Ranger ตัวกระปะผมจะทำการรับของ แล้วไปลั่นดูนะโอกาสที่ผมจะลั่นเนี่ยมีอยู่เก้ารอบอะผมมันต้องมีเกิดบ้างแหละคือไอดีผมมันไม่ค่อยได้ตัวใหม่มามาแอคกับคนอื่นอะแบบถ้าเป็นไอดีสายฟรีคนอื่นนะกดทุบดาวจังหวะเมื่อกี้นี่คือต้องมีพันบี้และและถ้าเกิดกดห้าตัวได้ต้องมีกับป่าว่ะเพื่อนแต่ผมให้ถึงสี่สิบห้าตัวผมว่าต้องมาว่ะโอเค ไป เปิด โอ้โหนี่เล่นน้ำเอาหน่อยดิ เปิด แม่มดน้อย เอาดีๆเพื่อนตัวหายากจริงๆเปิด โอ้โหจอนชาวไร่ว่ะโอเคครับเหลืออยู่สามสิบตัว เปิด โอ้พิโก้ลิมซ่า ขอกระปะได้ตัวขยะได้ไงอ่ะโอเค เปิด โอ้ เลือดน้ำแข็ง เหลืออยู่สี่รอบสุดท้ายว่ะ เป็นเรื่องดิ เปิด อู้เทพประยุทธ์ คันหัวเลยว่ะเพื่อน เปิด โอ้ยเลดแคปเอ็ดเวิร์ด เหลืออยู่สิบสามตัวนะกับป่าผม โอ้เมอร์รี่เพื่อนรัก โอเค เปิด โอ้ยอม วงการเกม Ranger ไม่เคยปานีใครจริงๆว่ะ มา ขอกบ แปดดาว hyper ละกันเผื่อเดือนอื่นๆผมเปิดได้แสงมืดตัวจี๊ดนะผมอยากได้บินดุมากเลยถ้าไอดีนี้ได้บินดุนี่คือลั่นจัด ในเดือนหน้าขอกบม่วงก่อน เปิด โอ้ ไอ้ก่อนสุดว่ะเพื่อน โอเค แล้วในตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ไอ ดี Level Ultra ห้าสิบหก ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์นะ ก็คือ ไอ ดี นี้เนี่ยผมเคยทำเป็นซีรีส์ปั้น ไอ ดี บินดุให้เทพเว้ย แต่ว่าผมเนี่ยหยุดทำไปเพราะว่าผมเอาไปเปิดได้โคนี่บินดุใน ไอ ดี หลักๆของผม มันทำให้ผมเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำซีรีส์นี้ต่อนะ แล้วในช่วงนี้เนี่ยมันการมาของ Ranger ตัวกับป่าไอ้พวกบาเรียสมบูรณ์แบบมันไม่ค่อยเกิดเลยว่ะเพื่อน โอเค ผมขอไปทำการทุบดาวเลยละกันถึงแม้ผมจะไม่ได้ทำแต่ผมก็ฟาร์มมันอย่างหนักอยู่เรื่อยๆนะ โอ้โหลูกแก้วลุงสองลูกเหมือนเดิมว่ะ ไอ้กอนมันไม่มีวาสนาได้สามลูกแบบคนอื่นจริงว่ะอย่างน้อยเนี่ยนะผมก็ได้รับกบเก้าดาวมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะ โอเค โอ้โห สวยได้ตั๋ว รางวัลที่สาม กับรางวัลที่สี่เช่นเคย คือผมว่านะต้องต้องได้ลูกแก้วลุงสามลูกเท่านั้นนะเราถึงจะมีโอกาสได้ลุ้นรางวัลเทพๆเว้ยเพื่อนโอเคครับก็สำหรับทางด้านในคลิปนี้เนี่ยนะผมต้องขอบคุณทางบ้านทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาเป็นกำลังใจกับทางด้านช่องKORNSUSของผม